สบายดีจ้า เอฟ ซี ทุกคน มาไปซิ่งไปแบน ไปเลาะ สาวเถ่าเลาะ
สาวกับวงเฮียนเลยบ่แม่นเนาะ
สาวเถ่าไปกับอันไปกับผู้บ่าวเมนพี่น้องเอ้ยผู้บ่าวเมนไป
โทรศัพท์
บ่าวเมนในเมนเมนพี่น้องเอ้ยก็ต้องเมนนี่เรียรอ เมนจนบูดจนเน่าเมนจนสมเมนกว่าสมปักเสียน น้ำก็บ่อาบนี่พัดมาแล้วน้ำบ่อาบเลยพี่น้องเอ้ยสกปรกแห้งอะไรเด้ออ้ายข่อยเด้อพี่น้องเด้อเหม็นเหม็นเหม็นกว่าสมปักเสียน พอลงซ้ายอยู่คนอยู่ข้างหลังเลยนี่ตายโลดเดี๋ยวนี้หันสิตายแล้ว
สุขพักเสียนว่าซะ
เหม็นกว่าสมปักเสียน อันนั้นถ้าข่อยสิไปนั่นซื้อผักซื้อหยัง แม่มอนสิเฮ็ดอันนั้น สิ้นดาดสิ้นดาดให้กินพี่น้องเอ้ย ก็เลยไปจ่ายตลาดซื้อผักก่อน ขนาดนั่งอยู่ในรถพี่น้อง พอให้อุดดังเลยพี่น้องเอ้ยเหม็น
โอ้ยรถแก่ขี้หมูรถแก่หมูอยู่ทางหน้าเว้ย
เหม็นแห้งอะไร โอ้ ตายตาย รับเอาไว้ คึมแล้วพี่น้องฝนตกแล้วพุ่น
โอ้ แม่
แปลงการ
อันนี้ก็ได้บ่แม่น
เอาแปลงแล้ว การจะแข็งแรงเลย ไม่เห็น
มาสิใส่อ่ะ ยังว่า เจอยังก็
ใช่แปลง
นี่ก็ได้เรียนใส่เอง ยากตั้งแต่
เออ
เสือก็บ่ใส่โว้ย
เอามาซอยจุได้เนาะ
แล่นแล่นได้อยากอยากบ้าน
อ้าวม่วนบ่มีสมองใด
นะ
เออเขามาสอมได้นี่แหละเออใช่นี่ เขามาสอมคุ้มแถวนี้แหละ เออนะ มาสอมแน่มาสอมแน่ อันนี้บ่ฮู้ฮอดหม่องสิหลีกลงหลุมเผยน้อยอย่าบึกพี่ขี่ลงหลุมไปเลย เออ มันไปเกี่ยวขึ้นพุ่น นั่นแหละ เขาสอมทางอยู่ เออไปบัดนี้ อืม เมื่อเอาน้ำมันหมูก่อนพี่น้องก็อยู่เพื่อน เจ้าเห็ดทาง
ทางมันก็กว้างเด้อบ่อนกว้าง
อ่าขึ้นนี่บัด จึ๊บจึ๊บ
กินเพิ่นตัวนี้
ลินเขาสิมาเห็ดเฮือนใส่ดอก จักเขามาอยู่ใหม่เขาก็ยังบูหมดชื่อเขา
มาอยู่เซฟกันมีอย่างเสาก็ยังบ่ได้มี
เอา
ถ้ามันปลูกไปยัง
มาเฮือนกับเพื่อน
มีหลายต้น
อันใดไผ่ปลูกมันเกิดเอง
เอาอยู่ไหน
เออ
ลกหญ้าลกอะไร
ยังแต่เทินตัวนี้แหล้วขอยสิสะสางเองอันนี้นะ
มีแต่หญ้าเต็มอยู่
ตัวข่อยเห็ดบ่ได้แล้วข่อยได้จ้างเอา เอ้ยน้อยมาแล้วก็อยากให้ดึงเงินนะลงเลย อ่ากระถิน ป้าดีแล้วข่อยมาเฮือน ป้าตัวน้ำล้น ป้าตัวเปิดน้ำไว้ตายห่าเลย ดีดีดีมาเฮือนนี่ ไปไป เมื่อเก่า มาเอาผักกะหล่ำกับน้ำมันพี่น้องน้ำมันหมู เห็ดหมูกระทะแล้วก็ฮอทดอกฮอทดอก เฮ้ย
แม่แม่แม่ ไป เอามาคือว่าขึ้นทางหลังแล้วเมื่อกี้นี่
เดี๋ยวเขา
เงี้ยวใดวะ
บอกคันแม่ครับเดี๋ยวมันขึ้นข้างหลัง แม่มันขาสั่นเลย
ลงไวกระดอกกระเดียยับไปหาตัวลงหัวลูก
ฝนที่ตกเลยเนี่ย โอ้เปิดไฟไว้ก่อนเผื่อมาขึ้นค่ำ
ไปเปิดได้ไหม ปัดนั่นไง อ้าวเอ้ยเจ้าต้องกินใช่ไหมลูก กิน ไปกินเลย
ไปแบบนี้ไปแวะตลาดซื้อผักเพิ่มอีกสองสามมัด
แน่นั่นเขาตำมันสองเทื่อแล้วแต่ข้าข่อยมาไอ้ยกตำแบบ
ขี่ให้เราแหน่ไปตลาดตะลีนะ
รถ รถจอดโอ้ยเราไปไปน้ำ
ซ่อนเราไปพาเราไป
รถเพิ่นจอดซื่อๆกันเพิ่นเตียน เพิ่นมองทางใหญ่เลยว่าหงายยังไม่ลงเนี่ย เขาเพิ่นขี่มาเทื่อมาจอดแล้วก็ตำรถ แต่เรารถจอดไว้
อะไร
แล้วก็
แข้งขาหักอีกแล้วอีแม่
อยู่นาน
เมฆน้อยกินแค่รถมาจอดลุงเพิ่นไปซื้อ ซื้อเพิ่น มา เพิ่นเพิ่นเพิ่นได้กินแครอทนะ เดี๋ยวข่อยมาเอาอันนี้พี่น้องผักกะหล่ำหัวหนึ่ง กับตุ๊กโทข่อยพานเล็กๆน้อยๆแล้วเอามาลวกกินนำกันเลยแล้วก็อีหยังนี่ หมดลูกซอกลูกชิ้น แล้วก็น้ำมัน น้ำมันหมูในซองฟิตข่อย เพราะว่าซีนอีแม่มีแล้วอีตู้มีแต่เมื่อซอย แล้วก็ไปซื้อผักขมบัดนี้กับผักบ้ง
พี่อยู่ทางไหน
ไปต่อพี่น้องคลิปนี้เลาะยังวะ
เบบี้ในงานขี่รถเลาะ
คลิปนี้พาเลาะเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้พาเมฆขี่รถเลาะคลิปนี้ ยังเส้นนี้อีกแน่น้อยปุ่นคุ้มมึงนี่ว่าบ่
มันก็
อ่ายังมีบอลลี
เอ้ย
เส้นนี้อีก
กระดอกกระเดี่ยวคนทาง
อือ
ผมยังบ่พอแถมยังขี้ฝุ่นอีก
ขี้ฝุ่นก็เพราะขี้ฝุ่นโพดโพยงงแดง ไปดักก็ได้
หมักเผาหมักอื้อ โอ้โห
ปัดกับบวาดบไหวดอกนะสาวเอ้ย ปัดบวาดบไหวดอกนะสาว
เสียงหัวเปิดเฮ้อ หรือว่าแบบนกควร ไปตลาดบ่หรือไปไส
ไปยังไปซื้อกันผักอะไรโง่มันยังโง่ปุ่น
ไปตลาด เอาเอาไปตลาดกันอยู่พี่ด้วย
บ่บ่เข้าแล้ว
โอ้น้ำมันเต็มถังอยู่ไปกัน
นี่นี่ไปหั่นไม่เท่าอันนี้ละ อืมเอออย่ารีบเขาหั่นได้บ่เป็นแนวได้ จุ้มจุ้ม ซื้อผักขม มัดเท่าไหร่นี่ ฮะ
ห้าพัน
อ่ะ ผักบง เอาแนวละมัดเอาบ่วางสิลายโพดวะ
เอาแม่
นี่ผัก
อันใหญ่เอาแม่
เอาเฮ็ดแน่
หนาวเลย
ถ้าได้เห็ดเค็มก็มี
เออซื้อน้ำลาวนี่แหละ เฮ็ดเข็มค่ะ
ตัวใดน้อยน้อยใหญ่
เบิ่งเอามาเบิ่งดูค่ะ อันเท่าไรเลย
สิบสอง
เอาตัวน้อยเอาตัวน้อย
เอาตัวน้อยเนาะ เบิ่งดูมันอันนั้นอยู่บ่เลย
เออเอาตัวน้อยแล้ว
ตัวน้อยเนาะ
เออ
เอารายเงินบัดนี้ ตัวใหญ่บ่เอาแล้ว
บ่บ่โอ้มันมัวแซ่บตัวใหญ่ตัวน้อยสิ
โอ้มันคือเป็นตาแซบนะอันใหญ่นี่
ตัวใหญ่ตัวแซ่ ไปแล้วก่อน
อืมเอาพอพอพอ
ก็น้อย
คิดเงิน
มันบ่ได้ย่ำหลายตรงนี้
ผมผักบุ้งพอเลยเนาะมัดนี้เนาะ
เอาอีกมัดนึง
บ่บ่บ่ผักกะหล่ำก็มีรวมกันหลายผักแล้วฮะ
เดี๋ยวตัวเอาแล้ว
สิบห้า เก้า เก้าแล้วก็ สามสิบสองสามสิบเจ็ด
พี่น้องครบแล้ว
โรตีวะ ไม่ใช่มีขายโรตีวะ
นี่เด้ เส้นไปไปซื้อแจ่วบัดนี้
ไปซื้อโรตี
โรตีอยู่ทางพุ่นโรตี
อยู่ข้างไหน
อยู่ทางพุ่น
พูดห้าศัตรูขายอยู่ไฟแดง
บ่บ่บ่ได้บ่ไปได้ไกล บ่ต้องอยากดอกนะอ้วนคือหมูนี่ไปเกี่ยวออก
ของอ้วนก็ยากเนาะ
บ่ไปนะบ่ซื้อนะ
เออไปเมื่อ
บ่ได้แซ่บดอกโรตีค่ะ
โอ้ยเอา
ไปซื้อแจ่วหมูกระทะบัดนี้
อยากโรตี
นี่นี่นี่จอดห้านนี่แหละ
อยากโรตีก็พอได้ยิน
ซื้อแจ่วหมูกระทะตอนนี้ นี่เอาเพิ่มบ่นี่ฮะ กุ้งขีดเท่าไหร่กับอันนี้ ซาวกันเนาะ เอาให้ได้จักอันนะสองขีด เออสองถุงเนี่ย ถุงละซาว ซาวสี่สิบ เอากุ้งนี่
เอาว่าไปน่ะ
ขีดละซาวเอาสั่งแล้วได้ไหม
ไหนเนี่ยขาย
สองขีดแล้ว มันเกือบบ่หอดโตหนึ่งบ่ได้หอดนะ อ๋อสี่สิบพัน อ่ะได้ละพอละ ฮะ
เจ็ดสอง
อืมเจ็ดสอง แปดสิบ
สองถุงนะ
เออ ถุงละสองหาม
เอามาให้แม่ถุงหนึ่ง
อืม อืม หั่นขนาดซื้อแต่พักเล่นบ่ได้ซื้ออันซื้ออันนี้น้อยเดียวนี่เพิ่มเข้ามาแจ่ว ยังบ่บ่เท่าไรแล้วนี่ อันนี้ห้าสิบ แปดสิบเป็นเท่าไรแปดสิบกับห้าสิบบวกใส่กันแสนสาม
แสนสาม
ห่าน ขนาดบ่ได้ซื้อหมูได้นี่
ฝนตกแล้ว
แสนสามเลยคันซื้อซีนน้ำมันสองสามแสนพุ่น
ฝนตกแล้ว
ตกกับไตตกวะ
ก็เปียกเลย
เปียกกับเปียกเลย
นี่ไง
กะเพนมกะเพนม เออกี่ไปใส่
ที่ฮะอยู่ท่าแขกผู้ใด
บ่
ถ้าอยู่ท่าแขกหลายเดือนแล้ว
โอ้เราไปขายเครื่องอยู่พุ่นบ่
ไปเฮ็ดขนมไทย
เออหันนักกี่บ่
อืม
อันไปสามเดือน
แม่แล้ว
สามเดือนสี่เดือน
เออแม่นักกี่บ่
เออ
ว่าอยู่หันไงตัวหันนักกี่อะไรนี้
ที่ที่บ่อยู่
ลงมาไว้ไว้ฝนตกละ มามา ไปฝนตกเลย
ไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ไว้ไว้ไว้
ขึ้นแล้วนี่ เปิดไฟไว้แล้วเมื่อมืดพุ่นแหละ
ไปรับเสร็จเลย <laughs> ลูกลูกพี่บอก
เออลุงกับลุงเสงอ ลุงกับลุงผีบ้า ลุงกับลุงลุงเหม็นลุงเน่าพี่น้องเอ้ยเหม็นกว่าผสมผักเสียน
พี่บอก ว้าย เขาพักเสียงมาได้ ขี่รถกำลังรถแก่หมูมันก็เหม็นตัวเนาะ น้ำเหม็นเนาะ
ไปเมื่อบัดนี้เบิดจบภารกิจฮอดเฮือนไปแล้วจบ
ไปไว้ฝนตก
ไปเมื่อเฮือนบัดนี้ ไปคิดเงินกับแม่เฒ่าหมอนคืน เล่าสิเลี้ยงใดพี่น้อง
เกิดว่า